นะครับ ก็จะเป็นของ Sherman นะครับ
พี่วิทย์เดี๋ยวพี่วิทย์เรียกตัวให้หน่อย Sherman นะคะ
อันนี้ก็เป็น Sherman นะครับ
อันนี้เป็นพวกตัวถูกมาเคลียร์นะคะนี่ตัวถูกตัวถูกก็มีนะ ต้องบอกก่อนว่า Sherman เขาไม่ใช่แนว เหมือนสตอมหรือไม่ใช่แนวคิงคองพวกนู้น
ครับ
เขาจะเป็นแนว นุ่มๆแนวละเอียดละเอียดแนวหวานหวาน
อืม
ยุค ใครที่เป็นยุค 90 ขึ้นไปอ่ะ มันจะนุ่มๆอลวีอะไรพวกนี้มันจะหวานหวานมันจะไม่ได้คมคามหรือเบสหนักหน่วงเหมือนพวกนั้นแต่เขาเน้นครบเน้นรายละเอียดซิกซิกเซ็กแซกเขาจะมีครบหมดนะคะเราลองมาดูตัวนี้
อืม ครับ ครับผม
อันนี้จะเป็น115อันนี้115 plus
ครับ
อันนี้155 11155ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบตัวท็อปสุดของ Sherman นะคะ18
ครับ
นิ้ว อันนี้18 นิ้ว ทรงปาร์ตี้ทรงปาร์ตี้ ตัวนี้ก็เสียงดีเสียงละเอียดเสียงเพราะ แต่เดี๋ยวเราต้องขยี้หูกันก่อนต้องรอเว้นจังหวะนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ หูเราเนี่ย มันไปชินกับตัวเบ้งๆทำให้แบบ แม่ค้าเองก็อื้อไปหมด <laughs> นะคะตัวนี้ 11122ตัวนี้นุ่มๆอันนี้ลูกค้าที่ซื้อไปบอกว่า
ครับ
ฟังในบ้านสบายๆฟังได้ทั้งวัน ฟังได้ทั้งวันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่หน่วยราชการชอบ ตัวนี้จะเป็นตู้คู่ซ้ายขวา ตู้คู่ซ้ายขวาดอก12 นิ้ว12 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นตัวจริงๆมันจะมีขาตั้งนะคะ
อ๋อ
แต่หนูว่ายกเข้ายกออกหนูเลยไม่ได้ต่อขาจริงๆมันต้องมีขาแล้ววางข้างๆทีวีสวยตัวนี้เสียงละเอียดยิบเลยนะคะ
ครับผม อืม
เนี่ยตัวนี้ถอดได้อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นแม่เหล็กไม่มีน็อตนะ ใครจะโชว์แบบนี้ก็ได้ ปิดนี้ก็ได้
ครับ
แล้วตัวโตจะมีขาไม้จะเป็นขาลายเนี้ยสูงขึ้นมาขนาดนี้วางข้างทีวีสวยงามเสียงละเอียดเดี๋ยวหนูเปิดให้ฟัง
อ๋อ เป็นขาตั้ง ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาใช้กันเลยเสียงนุ่มๆแต่ไอ้พวกนี้เป็นตู้ไฟบ้านนะ
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นกลุ่มพวก คุณครูสอนหนังสือเนาะ
อืม
ซึ่งตัวนี้ 3,390 แต่ คุณสมบัติเขาเนี่ย เขาต่อดอกเปล่าเพิ่มได้นะ
อืม
เป็นตัวเดียวแหละที่ทำได้
อืม
ต่อดอกเพิ่มตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็กระจายดอกไปอีกตัวหนึ่งตัวนี้ทำได้
อ๋อครับ
นะคะเป็นตัวเดียวเป็นตัวเล็กตัวเดียวที่ทำได้นะคะ ตัวนี้เรื่อง1107อันนี้1108นะคะ อันนี้ก็เสียงโอเคนะคะทรงวินเทจนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นทรง วินเทจเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเน้นไปที่เสียงเบสใครเล่นกีตาร์อะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหนูหายใจแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่เคยมีวันไหนเรียบร้อยเดี๋ยวจะเรียบร้อยได้เดี๋ยวจะเรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้เป็นไอว่า
ครับผมก็มีส่วนของไอว่าแล้วก็มี Sherman นะครับ
มีไอว่า อันนี้ไอว่า อันนี้ W King W King อันนี้ไอว่า อันนู้นไอว่า อันนู้นไอว่า
ครับผม ต่อของ Sherman เจ้
ได้นะคะ เมื่อกี้แม่ค้าพักเหนื่อยหน่อยนึงนะคะ inner เยอะจัดนะคะตะโกนแข่งกับเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง Sherman มั่งเผื่อบางคนบอกว่า ฉันชอบแนวคาราโอเกะนะ
อืม
ฉันไม่ได้ชอบดังมาก แต่ฉันชอบนุ่มๆเพราะๆมา
อืม
Sherman นะคะ
ครับผม
มันคนละแนวเสียงกันนะคะ
ครับผม
พี่วิทย์คะต่อปลั๊กไฟให้หน่อย
เชอร์แมนก็จะเป็น ลำโพงแนวนุ่มๆนะครับนุ่มๆ
เนี่ย Sherman เนี่ย
ผมว่าน่าจะเหมาะกับฟังในบ้านนะไม่ต้องการเสียงดัง
พี่อ้วนก็ได้พี่อ้วนมาต่อปลั๊กไฟพี่หน่อย
โบกเวกมากมายนะครับ
เกิด อันนี้จะเป็นตัวจิ๋วๆน่ารักน่ารัก
ครับผม
ตะมุตะมีนะคะ ตัวนี้เราเริ่มจากตัวไม่แพงก่อนนะคะ ตัวนี้น่าจะ 3,590 เนาะ ค่ะ นะคะ ตัวนี้ก็
อันนี้3,000กว่านะเจ๊
ค่ะ พี่เบียร์ตัวนี้ 3,590 ใช่ไหม
รุ่นอะไรอ่ะ 2 3,490
ตัวนี้ 3,490 นะคะ ตัวนี้จะให้ไม้ลอย2ตัวนะคะ ถือลากไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ อันนี้ดอก10หรือ12ดอก10หรือ12อันนี้ไม้ลอย2ตัวดอก12นิ้วนะคะ ขอทานด้วย ขอทานด้วย มันให้ไม้2ตัวเหลือตัวเดียวลองดูข้างกล่องดิเพราะอันนี้มันเป็นไม้ของตัวนี้ อันนี้ของ Sherman นะคะ สวัสดีค่ะโลโล ทดสอบ หลบทดสอบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ Sherman เขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะอันนี้ตัวถูกนะคะทดสอบทดสอบเช็ค1 2 3 4ทดสอบ ได้ไมค์ลอย2ตัวนะคะ bluetooth ได้อะไรได้หมดเลย bluetooth ได้ต่อคอมมีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ อ๋อมีช่องเสียบไมค์เพิ่มด้วยนะคะมี XLR ด้วยนะอันนี้เป็นแบตเตอรี่อยู่ข้างในลากไปไหนมาไหนได้ตัวนี้เป็นตัวถูกของเขานะคะ
ครับผม
ตัวเล็กนะคะ12 นิ้วพอวัตต์ใหญ่ขึ้นราคาตัวนี้ก็ 4,990 บาทนะคะ อันนี้ก็ไมค์ลอย2ตัวนะคะดอก12นิ้ว มีหูลาก ตัวนี้ก็บลูทูธได้แฟลชไดรฟ์ได้ต่อคอมได้เหมือนกันนะคะมีแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้2ไมล์ลอย 4,990 อ่ะไมล์ โลทดสอบ ทดสอบทดสอบนะคะให้ไม้ลอย2ตัวนะคะทดสอบเช็ค1 2 3 4ทดสอบ แล้วเราก็มาทรงปาร์ตี้ทรงปาร์ตี้ตัวนี้จะนุ่มนะคะเสียงดีเลยนะคะอยู่ในบ้านนุ่มๆเพราะๆนะคะ
Bluetooth mode. USB mode.
อันนี้นุ่มๆนะตัวนี้นุ่มๆนะแต่ตัวนี้ได้ไมค์ลอย1ไมค์ คือตรงเนี้ยที่เราเปิดกันเนี่ยมันคือกลางแจ้ง มันคือสนามฟุตบอลกว้างๆเลยนะคะแต่ Sherman เนี่ยจะต้องไปอยู่ในบ้านหรือในที่ นุ่มที่มีพื้นที่จำกัดแล้วเสียงเงียบๆเนี้ยตัวนี้รายละเอียดเขาจะได้เลยนะคะ
Bluetooth.
ตัวนี้ 3,900 บาทนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
WPG WPG.
ตัวนี้จะเป็นรุ่นเริ่มขายดีแล้วเป็นรุ่น Happy Box ตัวนี้รุ่น APS 1122 นะคะ
U-disc mode.
พี่สังเกตว่าหนูจะเปิดเพลงเดียวหมดเลย เพื่อที่จะได้ฟังเปรียบเทียบกันว่าแต่ละรุ่นน่ะมันเสียงเป็นยังไงนะคะ
Welcome to
ตัวนี้ให้ไมค์ลอย2ตัว ตัวนี้อยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ว่ามันนุ่มนะ มันออกนุ่มๆนุ่มๆนวลๆอย่างเงี้ยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น APS
Bluetooth mode.
502 นะคะ ก็จะเริ่มเป็นตัวใหญ่ๆขึ้นของ Sherman มาแล้วตัวนี้มีไมค์ลอย2ตัวนะคะ
Bluetooth mode.
สวัสดีค่ะ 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 ทดสอบนะคะ ตัวนี้จะมีไมค์ลอยให้สองตัว ตัวนี้ก็ไมค์ลอยสองตัวนะคะ อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวขอปลั๊กไฟหน่อยนะ แล้วเราลองมาฟังตัวท็อปของเขาเดี๋ยวสองตัวนี้เดี๋ยวหนูชาร์จไฟแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ มี bluetooth ไหม 3,390แต่ตัวเนี้ยไม่ดีมากๆค่ะพี่ สวัสดีค่ะเนี่ยไมค์มันนุ่มมากๆนะคะอ่ะเราลองใช้ไมค์ดูก่อนนะคะ check one check two ตัวเนี้ยไมค์ละเอียดเลยนะคะมี reverb Check check one check two ทดสอบทดสอบนะคะตัวนี้ไมค์ดีมากร้องคาราโอเกะนี่แบบพิ้วๆเลยนะคะ มีสายชาร์จไหม ตัวนี้จะเป็นตัว8,900นะคะ เป็นตู้ไม้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบนะคะ เช็ค1 2สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช็คเช็ค1 2เนี่ย ตัวเนี้ยไม่เพราะเพราะตระกูลพวกเนี้ยไมค์มันจะเพราะ คือร้องคาราโอเกะเนี่ยพวกเนี้ยดีเลยนะคะ ก็คือเหมือนเดิมก็คือ พวกเนี้ยนะคะ เป็นไฟแบต ไฟแบต ไฟบ้าน ไฟรถยนต์ได้เลยนะคะ มีไมค์2อัน ไมค์ดีๆ ไว้ร้องคาราโอเกะถ้าเกิดพวกนี้ยังไงเพราะแน่นอนนะคะตู้พวกนี้อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเปิดตัวนี้เพราะตัวเนี้ยอยู่มานานมากกับ Sherman ซึ่งก็ยังขายได้ดีอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ก็คืออย่างที่บอกว่า Sherman จะเน้นนุ่มละมุนไม่ได้เน้นกระแทก หรือดังโฉงฉางนะคะ
Is not said, I always love.